เมื่อไหร่มันจะมาวะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยอ่ะ อีฮาโทรมาทำไมวะ ฮัลโหล อีเมมึงอยู่ไหนออกมาหรือยังคะ วันนี้มีนัดเหรอวะตายเลย เออเออกำลังออกไป เออกำลังออกไปรอรอแป๊บหนึ่งอืมนี่มึงเพิ่งตื่นใช่ไหมบ้ากูกำลังขึ้นรถแล้วอ่ะเดี๋ยวกูรอที่เดิมนะรีบมาเดี๋ยวคนเยอะเออเออเออเจอกันที่เดิมมึง ชิบหายแล้วยังไงดี หายอีเมมาแล้วค่ะมึงเพิ่งวางสายกูเมื่อกี้เองนะจริงไวไปปะวะไวเหรอไวมากแม่ เซรั่มคาร่านี่ซึมไวมากกูหมายถึงมึงค่ะไม่ใช่เซรั่มก็กูจะบอกมึงว่าเซรั่มคาร่านี่ซึมไว ไม่เหนียวเนินอ่ะ ใช้แล้วจะรู้สึกชุ่มชื้นอิ่มน้ำสบายผิวหน้า มีวิตามินซีเข้มข้นจากผลคาคาโดพลัมซึ่งมากกว่าวิตามินซีในส้มถึงร้อยเท่า ช่วยในเรื่องการปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมอลบเลือนริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น ปังมากค่ะพอสอมึงนี่สมเป็นเจ้าแม่สกินแคร์จริงๆเลยนะนี่ กูก็ใช้ค่ะอะไรดีไฮก็ว่าดีค่ะเดี๋ยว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 คำพูดนั้นของแม่บุ๋มค่ะนั่นแม่บุ๋มกูแม่บิ๋ม มึงเนี่ยก็ไปทั่วเลยนะพากูไปซื้อนางเลยดิอยากตุนไว้เยอะๆอ่ะโอ้ยอีเมมึงกดสั่งในแอป